ข่าวดีของคนหางานครับ ขณะนี้ก็มีประกาศรับสมัครคนหางาน เพื่อไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊าครับ รับสมัครทั้งหมด แปด ตำแหน่งรวมกว่า สี่สิบเอ็ด อัตราครับ ซึ่งแต่ละตำแหน่งงานก็มีค่าจ้างสูงสุดถึง แปดหมื่น กว่าบาทต่อเดือนเลยครับ ผู้ที่ไปทำงานนะครับก็จะได้รับสวัสดิการในการจ้างงานมากมายครับ อย่างเช่น ตั๋วเครื่องบินไปกลับเมื่อทำงานจนสิ้นสุดสัญญาจ้างครับ เงินช่วยค่าที่พัก ห้าร้อย เหรียญมาเก๊าครับต่อเดือนเลย อาหารในเวลาปฏิบัติงาน ประกันสุขภาพ และสวัสดิการอื่นๆอีกครับ กำหนดการรับสมัครนะครับก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกหก นี้ครับ ซึ่งก็จะรับสมัครไม่เว้นวันหยุดราชการเลยครับ และเน้นย้ำด้วยนะครับว่าทุกตำแหน่งงานเนี่ยต้องมีความสามารถในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษในระดับที่ดีนะครับและมีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวข้องกับตำแหน่งนั้นๆที่สมัครด้วยนะครับ ส่วนวิธีการสมัครและคุณสมบัติของผู้สมัครรวมถึงลักษณะงานของแต่ละตำแหน่งครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์หรือว่า คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือว่าสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครในพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ครับ หรือว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ในวันและเวลาราชการเท่านั้นครับ